สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแนวทางหวยฮานอยกันอีกนะคะ ทางช่องจูจุ๊บหกสามเก้าห้า แนวทางเลขเด็ดค่ะ ก่อนที่จะมารับชมแนวทางหวยฮานอยของวันนี้กันนะคะ ก็ไปย้อนดูแนวทางหวยฮานอยของเมื่อวานกันก่อนนะคะ พร้อมกับผลการออกรางวัลหวยฮานอยทั้งสามฮานอยด้วยนะคะ ว่าออกอะไรกันบ้างนะคะเมื่อวานนะคะ แนวทางแอดก็ให้เน้นวิ่งรูดเด่นแปดรองสี่นะคะ ฮานอยพิเศษสามตัวบนออก หกสามหก ล่างออกศูนย์สามค่ะ ก็หลุดนะคะไม่เข้า ฮานอยปกตินะคะสามตัวบนออกหนึ่งห้าสอง ล่างออกสองเจ็ดค่ะ เข้าไม่เอ่ยไม่เข้าเนาะหลุด ฮานอย วี ไอ พี นะคะสามตัวบนออกแปดเก้าหกล่างออกแปดเจ็ดค่ะ ฮานอย วี ไอ พี มาวิ่งแปดนะคะ มาหลักร้อย เข้าตัวเด่น อ่า แล้วก็ล่าง อันนี้มาแค่วิ่งนะคะ รูดไม่ได้นะ ส่วนล่างออกแปดเจ็ดนะคะ ก็มาวิ่งแปดเหมือนกัน ก็มาตัวเด่นเช่นกัน ทีนี้เลขเจาะแอดได้วางแนวทาง เลขเจาะแปดเจ็ดไว้หรือเปล่า แล้วก็มาดูกันนะคะ แล้วก็มาไล่ดูเลย อ่า เข้าตัวกันนะคะแล้วก็เข้าตัวที่แอดเน้นไว้ด้วยตัวที่ชอบนะคะ ก็ถ้า ถ้าท่านผู้ชมท่านใดได้รูดก็เข้าเช่นกันค่ะ เพราะว่าบางท่านชอบวิ่ง บางท่านก็ชอบรูดนะคะ แต่จะเข้าแค่รูดแค่ล่างอย่างเดียวนะคะ เพราะว่าบนเนี่ยได้แต่วิ่งนะคะ ได้แค่วิ่ง เพราะมาหลักร้อยนะคะ ก็สรุปแล้วนะคะ แนวทางแรกเน้นวิ่งรูดตัวเจาะทั้งสิบสองตัวนี้เข้าแค่ฮานอยเดียว ฮานอย วี ไอ พี ค่ะ ส่วนบนมาวิ่งล่างนี้ก็คือเข้าเลขเจาะเลย ก็มาวิ่งรูดได้เช่นกันค่ะ แต่ก็เลขเจาะแอดเข้าพอดีนะคะ ก็ตามนี้เลยนะ ทีนี้เรามาดูแนวทางที่สองนะคะ สามตัว วินสามตัวเข้าไหม หกสามหก เอ่อ ถ้ามาซ้ำกันอย่างเงี้ยก็คือไม่เข้านะคะ หนึ่งห้าสอง ก็ไม่เข้า แปดเก้าหก ก็ไม่มีค่ะวินสามตัวแนวทางเลขเจาะนี้ก็ไม่เข้านะคะ ทีนี้เรามาดูวินสองตัวกันบ้างนะคะ สามหกกับศูนย์ กับสามหกกับศูนย์สาม เข้าสามหกค่ะ เป็นฮานอยพิเศษนะคะ มาบนนะ ล่างไม่เข้านะคะ อ่า ปกติ ห้าสองกับสองเจ็ด ไม่เข้า เก้าหกกับแปดเจ็ดเข้าแปดเจ็ด แปดเจ็ด วี ไอ พี นะคะ ก็ชุดนี้นะคะ ชุดวัดดวงเลขหกตัวที่จับวินกันสามจับวินสามตัวไม่เข้านะคะ แต่จับวินสองตัว เข้าอยู่ค่ะ แต่เข้าฮานอยพิเศษกับ วี ไอ พี ฮานอยพิเศษมาบนสามหกฮานอย วี ไอ พี มาล่างแปดเจ็ดนะคะ ก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ ผิดถูกก็ขออภัยด้วยนะคะ ก็ แต่ก็เข้าทั้งสองแบบเลยค่ะ เพียงแต่ว่ามัน มันไม่ได้เข้าทั้งสามฮานอยเนาะ ฮานอยฮานอยเอ่อ แบบแรกมันมาเข้าฮานอยสุดท้ายฮานอย วี ไอ พี แทน แบบที่สองมาสองฮานอยค่ะ จับชุดวินสองตัวเท่านั้นนะคะ ก็ก็เข้าทั้งสองแบบนะคะ ก็ถือว่าเข้าเนาะ ก็ยังไงก็แอดก็ขอแสดงความยินดีกับท่านผู้ชม เอ่อที่โชคดีเมื่อวานนี้ด้วยนะคะ เรามารับชมแนวทางหวยฮานอยของวันนี้กันต่อเลยนะคะ แนวทางหวยฮานอยงวดวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ แนวทางหวยฮานอยของวันนี้นะคะ ก็เน้นวิ่งรูดเด่นสี่รองศูนย์นะคะ ชุดเจาะมีด้วยกันทั้งหมด สิบสอง ชุด แยกเป็นชุดเด่นสี่ชุด ชุดรองสี่และชุดกันสี่ชุดค่ะ ก็ชุดเด่นก็มี สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่เจ็ด และ สี่แปด ค่ะ ชุดรองนะคะ มี ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์หก และ ศูนย์เจ็ด ค่ะ ส่วนชุดกันก็มี สี่ห้า สี่หก ศูนย์หนึ่ง และ ศูนย์แปด ค่ะ ก็ทั้ง สิบสอง ตัวนี้นะคะ แอดก็ จะเลือกตัวที่แอดชอบเป็นพิเศษนะคะ จาก สิบสอง ชุดนี้นะคะ เลือกออกมาเพียงแค่ ห้า ชุดนะคะ เป็นเพียง ความชอบส่วนตัวของแอดนะคะ ตัวแรกชุดแรกนะคะ แอดชอบ สี่หนึ่ง ค่ะ สี่เจ็ด ค่ะ ศูนย์สาม ศูนย์เจ็ด และ ศูนย์หนึ่ง ค่ะ มี ห้า ชุดนะคะ ที่แอดเลือกนะคะ แอดชอบเป็นพิเศษคือมี สี่หนึ่ง สี่เจ็ด ศูนย์สาม ศูนย์เจ็ด และ ศูนย์หนึ่ง ค่ะ อันนี้คือแนวทางฝั่งซ้ายฝั่งแรกนะคะ แนวทางแรกคือเน้นวิ่งรูดตัวเจาะนะ ทีนี้แนวทางที่สองก็คือเลขวัดดวงมีทั้งหมด หก ตัวนะคะ มีเลขหนึ่ง เลขเจ็ด เลขเก้า เลขแปด เลขศูนย์ และเลขสองค่ะ ทั้งหกตัวนี้ท่านผู้ชมสามารถจับวินสามตัวกับสองตัวได้นะคะ จับกันเอง จับกันเอาเองดูนะคะ เลขก็จะเยอะ กว่าชุดนี้หน่อยนะคะ ชุดแรก แต่โอกาสเข้าก็มีเยอะเหมือนกันค่ะ ยังไงก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ ไม่รับประกันว่ามันจะเข้าดีอีกหรือเปล่านะคะ ก็มีด้วยกันทั้งหมดสองแนวทางที่แอดวางไว้นะคะ ก็มีแนวทางเน้นวิ่งรูดตัวเจาะ สิบสอง ตัวและชุด คัดชุดออกมาเป็นชุดที่แอดชอบเป็นพิเศษมา ห้า ชุด แล้วก็ชุดวิน สาม ตัวกับ สอง ตัวในเลขวัดดวงนี้นะคะ ก็ยังไงก็ ถ้าท่านผู้ชมท่านใด ชอบคลิปนี้นะคะ ชอบแนวทางของแอดในวันนี้ด้วย ก็รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งอันบนสุดนะคะ เพื่อรับการแจ้งเตือนค่ะ เวลาแอดลงคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดการรับชมกันนะคะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือ เป็นเพียงแค่แนวทางในการเสี่ยงโชคหวยฮานอยนะคะ สามารถเสี่ยงโชคได้ทั้งหมด สาม ฮานอย คือฮานอยพิเศษ ฮานอยปกติ และฮานอย วี ไอ พี นะคะ ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งที่ผิดกฎหมายทุกชนิดนะคะ แล้วก็เข้ามารับชมเพื่อความบันเทิงกันด้วย แล้วก็ ที่สำคัญย้ำเสมอโปรดใช้วิจารณญาณและมีสติในการรับชมทุกครั้งนะคะ เลขมีเข้ามีหลุดกันได้เสมอนะคะ ผิดถูกก็ขออภัยด้วยเด้อ เอ่อ อีกอย่างหนึ่งก็คือ แนวทางเนี่ยมันก็ สำหรับ เอ่อเสี่ยงโชคอะค่ะ การเสี่ยงโชคก็ต้องมีลุ้นนะคะ มีถูกแล้วก็ มีหลุดกันบ้าง มีถูกกันบ้างก็ปะปนกันไปนะคะ ยังไงก็ ขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ก็ฝากช่องเล็กๆช่องแนวทางเลขเด็ด ด้วยนะคะถ้าท่านผู้ชม ชอบแนวทางหวยฮานอยของแอดก็เข้ามารับชมกันได้ทุกวันนะคะแอดลงให้ทุกวันนะ หวยฮานอยมันออกทุกวันค่ะแล้วก็มีสามฮานอย แต่ถ้าท่านผู้ชมชอบเสี่ยงโชค ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะพิจารณาจะเสี่ยงโชคแบบ ฮานอยอื่นก็แล้วแต่นะคะ เพราะอาจจะมีหลายฮานอยก็ได้ ก็ยังไงก็ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามาติดตามและรับชมกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ